ครับท่านผู้ชมได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจานะครับเราเริ่มกันที่แวดวงกอล์ฟครับสัปดาห์นี้แฟนกอล์ฟต่างก็มุ่งความสนใจไปที่รายการ Bridgestone Invitational รายการแรกของ Tiger Woods ครับหลังจากที่เขาหยุดแข่งไปร่วม 3 เดือนครับ Tiger Woods ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากจบการแข่งขันในวันแรกซึ่งเขารั้งอันดับ 18 ร่วมที่2 อันดับพาร์ 68 ว่าเขารู้สึกยอดเยี่ยมครับแม้จะตื่นเต้นเล็กน้อยในช่วงแรกแต่ก็เป็นธรรมดาสำหรับคนที่ห่างสนามเพราะอาการบาดเจ็บไทเกอร์ยังเสริมด้วยว่าการตีของเขาใกล้เหมือนเดิมแล้วไม่ว่าจะเป็นระยะทางหรือความเร็วของลูกโดยหลุมที่ไทเกอร์ drive ได้ไกลที่สุดคือหลุม 9 ได้ระยะไกลถึง 338 หลาไทเกอร์กล่าวปิดท้ายว่าตอนนี้เขาคิดถึงชัยชนะแล้วครับ แต่อุปสรรคของไทเกอร์นอกเหนือจากการรื้อฟื้นฟอร์มของตัวเขาเองแล้วก็คือคู่แข่งเพราะการขึ้นเป็นผู้นำในวันแรกของอดัมสกอตโปรชาวออสซี่ที่ได้สตีฟวิลเลียมส์อดีตแคดดี้ของไทเกอร์มาถือถุงเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเนื่องจากวิลเลียมส์รู้จักสนามไฟสโตนแห่งนี้เป็นอย่างดีเพราะในอดีตแชมป์ทั้ง 7 ครั้งของไทเกอร์ในรายการนี้มีสตีฟวิลเลียมส์คนนี้เลยครับเป็นแคดดี้ทั้ง 7 ครั้งโดยอดัมสกอตจบสกอร์วันแรกที่8 อันเดอร์พาร์ 62 ห่างจากไทเกอร์ 6 สโตรกโดยมีเจสันเดย์เพื่อนร่วมชาติจี้ติดห่างเพียงสโตรกเดียวครับ ก็ต้องตามกันดูแบบยาวๆอีก 3 วันนะครับ สำหรับทีมนักชกไทยไฟท์ของไทยเราครับก็ได้เดินทางถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วครับในวันนี้แล้วก็พร้อมที่จะขึ้นเวทีระเบิดศึกไทยไฟท์เอ็กซ์ตรีม 2011 ณ สังเวียนอาเรียเกะโคลิเซียมกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์นี้โดยในช่วงบ่ายของวันนี้ครับนักมวยไทยทั้ง 3 คนประกอบด้วยสุสาครสอกลิ่นมียอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์และไซโยกพุ่มพันม่วงได้เดินทางไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมที่วัดเซนโซจิในย่านอาซากุสะทันทีที่เดินทางไปถึงกรุงโตเกียวเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนขึ้นสังเวียนไทยไฟท์เอ็กซ์ตรีม 2011 ซึ่งจะเป็นการชกแบบยกทีมพบกันระหว่างทีมไทยไฟท์ไทย กับทีมมวยญี่ปุ่นในวันอาทิตย์นี้ครับนักมวยของไทยเราทั้ง 3 คนมั่นใจว่าจะสามารถชนะคู่ชกแบบไม่ครบยกด้วยแม่ไม้มวยไทยที่แฟนมวยญี่ปุ่นจะต้องประทับใจการชกไฟนี้ไทยทีวีสีช่อง 3 ของเราจะถ่ายทอดสดจากอาริยเกะโคลิเซียมกรุงโตเกียวบ่ายวันอาทิตย์นี้นะครับตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นครับ และก็ย้ำอีกครั้งนะครับในค่ำวันเดียวกันนะครับอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมนี้ช่อง 3 ก็ถ่ายทอดสดศึกชิงโลกการกุศล Community Shield แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแชมป์พรีเมียร์ลีกพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เอฟเอคัพจากสนามเวมบลีย์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับมาถึงช่วงของ Toyota Goal of the Week ครับก็มีการนำประตูสวยๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับจากฟุตบอลโตโยต้าลีกครับมาชมประตูในวันนี้ครับ สวยระยะ นี่แหละครับ กว่า 40 หลาของยุทธจักรก้อนจันทร์ครับ มิดฟิลด์จากทีมบุรีรัมย์ PEA ในเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายของโตโยต้าลีกครับ นัดที่ 2 ที่ทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ PEA เปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ FC ไปได้ 3-1 เมื่อวันพุธ 2 วันที่ผ่านมานี้เองครับ เป็นประตูที่สวยสดงดงามจริงๆครับ ในเกมที่ไทยพรีเมียร์ลีกออลสตาร์พบเชลซีนี่กุนซือของเชลซีก็ให้เครดิตแล้วก็ชื่นชมยุทธจักรก้อนจันทร์มาแล้วเหมือนกันนะครับ มาถึงช่วงของ Sport Campus ครับ สัปดาห์นี้หนุ่มอันทรงยศจิตตวิริยานุกูลครับจะพาไปดูลีลาการเล่น jugging นะครับเล่น jugging นี่เป็นยังไงนะครับ ไปดูว่ามือของน้องไบรอันเนี่ยเร็วมากขนาดไหนครับ
Sport Campus สัปดาห์นี้นะครับผมมาอยู่กันที่นี่เลย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับจะพามารู้จักกับหนุ่มน้อยชื่อน้องไบอันกับลีลาการเล่นลูกอันนี้เลย ลูก jugging นะครับโอ้โหโยนบอลได้สุดยอดเลยแต่จะเป็นยังไงนั้นตามผมไปดูทางนี้ดีกว่าครับ
ก็ตอนนี้เล่นได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วฮะครับได้การออกกำลังกายเลยครับเพราะว่ามันเพลิดเพลินมากนะครับถ้าโยนเป็นนะครับ วางไม่ได้เลยครับออกกำลังกายทั้งวันเลยทุกคนฝึกได้เพราะว่าเด็กๆก็โยนได้เนื่องจากเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับลีลาการโยนบอลของน้องไบอันโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีของการออกกำลังกายง่ายๆอย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับ jugging
มาต่อกันที่ช่วงนาทีกีฬามันครับ วันนี้ไปดูลูกยิงประตูสุดสวยของกุสตาโวโปเยกับโชเซ่เปรโดโม2มิดฟิลด์ชาวอุรุกวัยกันครับ นาทีกีฬามัน วันนี้ไปดูลีลาลูกหนังของดาวเตะทีมชาติอุรุกวัยกันบ้างครับ ลูกแรกเป็นผลงานของกุสตาโวโปเยอดีตมิดฟิลด์ตัวรุกที่จัดการจบสกอร์ด้วยการกระโดดสลับขาวอลเล่ลูกเข้าไปอย่างสุดยอด ช่วยให้หนึ่งในต้นสังกัดเก่าของเขา คือสิงโตน้ำเงินครามเชลซีถล่มซันเดอร์แลนด์อย่างขาดลอย 4-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อปี 1999 ส่วนลูกนี้เป็นการทำประตูของโชเซ่เปรโดโมกองกลางรุ่นพี่ร่วมทีมชาติอุรุกวัยของโปเย ประตูนี้เปรโดโมยิงฟรีคิกจากระยะร่วม 30 หลา ส่งบอลพุ่งแหวกอากาศเข้าประตูไปอย่างสมบูรณ์แบบในเกมกระชับมิตรที่เขาช่วยให้ทีมชาติอุรุกวัยบุกมาเฉือนชนะสิงโตคำรามอังกฤษที่เวมบลีย์ 2-1 เมื่อปี 1990 สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ ปี 1990 นะผู้รักษาประตูอังกฤษคือปีเตอร์ชูตันในวัย 40 ปีนะครับยังมีหลายข่าวน่าสนใจติดตามในเจาะกีฬารอบวันครับ เริ่มกันที่กอล์ฟเยาวชนเอเชียแปซิฟิกแชมเปี้ยนชิพที่สนามรอยัลฮิลล์จังหวัดนครนายก วันสุดท้ายรุ่น 9-10 ปีหญิง โชติกาพดุงมาศวรกุล ตีอันเดอร์สนามเพียงคนเดียวของรุ่น 2 อันเดอร์พาร์ 70 คว้าแชมป์ด้วยสกอร์รวม 3 วัน 8 โอเวอร์พาร์ 224 สมาคมยิมนาสติกแห่งประเทศไทยตั้งเป้าคว้า 5 เหรียญทองซีเกมส์ที่อินโดนีเซียปลายปีนี้ และจะใช้การแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 14-21 สิงหาคมนี้ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีเป็นเวทีคัดตัวทีมชาติ